สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าสามรัฐสามระบบ วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึงสามรัฐสามระบบ ในส่วนที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ รัฐบาล และรัฐสภาไปแล้ว อีกสองตอนที่เหลือผมจะได้พูดถึงสามระบบ ซึ่งได้แก่ระบบพรรคการเมือง ระบบการตรวจสอบและระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมต่อไป ท่านผู้ชมครับ ระบบที่หนึ่งคือระบบพรรคการเมืองนั้น คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วว่า ควรจะเลิกใช้กฎหมายบังคับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสังกัดพรรคการเมืองหรือไม่ การที่บังคับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสังกัดพรรคการเมือง โดยอ้างว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่พรรคการเมือง แต่พอเอาเข้าจริง ถามว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือ เพราะในอดีตที่ผ่านมาในจำนวนรัฐธรรมนูญสิบฉบับ ที่ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น มีเพียงห้าฉบับเท่านั้นที่บังคับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสังกัดพรรคการเมือง ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ระบบพรรคการเมืองเข้มแข็งขึ้นแต่อย่างใด ปัจจัยสำคัญที่ทำลายความเข้มแข็งของระบบพรรคการเมืองไทยนั้น ไม่ใช่เป็นเพราะการไม่บังคับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสังกัดพรรคการเมืองแต่อย่างใด หากแต่หากแต่เป็นเพราะการรัฐประหารล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยและล้มล้างรัฐธรรมนูญนั่นต่างหาก ที่ทำให้ระบบพรรคการเมืองไม่ต่อเนื่องและอ่อนแอมาตลอด นอกจากนั้น เมื่อดูตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าการที่รัฐธรรมนูญบังคับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ยิ่งกลับทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพรรคการเมือง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนนับล้านล้านคน ที่เป็นสมาชิกของพรรคการเมือง ต้องกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของบรรดาองค์กรอิสระและระบบศาล ทั้งๆที่บรรดาองค์กรอิสระและระบบศาลตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ไม่ได้ยึดโยงหรือมีที่มาจากประชาชนเลย จึงทำให้เกิดภาวะที่ประหลาดยิ่งในระบบการเมืองของไทยกล่าวคือ คนเพียงหยิบมือเดียวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หรือแม้แต่จะยึดโยงกับประชาชน กลับมีอำนาจที่จะสั่งยุบพรรคการเมืองและล้มล้างรัฐบาล รวมทั้งรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ สรุปก็คือเราต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดว่า จะให้ประชาชนเป็นผู้ร่วมสร้างระบบพรรคการเมืองให้เข้มแข็ง โดยปลดปล่อยประชาชนพรรคการเมืองและนักการเมือง ให้หลุดพ้นจากพันธนาการของกลุ่มคน ที่มีความคิดมีระบบคิดแบบอำนาจนิยมและยึดติดกับระบบอุปถัมภ์มานานได้แล้วหรือยัง ควรยกเลิกการบังคับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสังกัดพรรคการเมือง ยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง เพื่อให้ประชาชนและนักการเมืองมีอิสระที่จะจัดตั้งพรรคการเมืองสังกัดพรรคการเมือง ดำเนินกิจกรรมในทางการเมืองและส่งสมัครรับเลือกตั้งอย่างเต็มที่หรือไม่ ท่านผู้ชมครับระบบที่สองคือระบบการตรวจสอบนั้น ก็ถึงเวลาแล้วเช่นกันที่เราจะต้องตัดสินอนาคตของระบบการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของประเทศไทยว่าควรจะเป็นอย่างไร ระหว่างการให้อำนาจในการตรวจสอบถอดถอนแก่องค์กรอิสระและระบบศาลอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือจะให้อำนาจแก่รัฐสภาในการตรวจสอบถอดถอนอย่างเต็มที่ เหมือนในประเทศที่มีการปกครองระบอบรัฐสภาและระบอบประชาธิปไตยของหลายประเทศทั่วโลก และถ้าจะให้มีองค์กรอิสระทำหน้าที่ในการตรวจสอบต่อไป ก็ต้องช่วยกันคิดว่าองค์กรอิสระที่ว่านั้น มีจำนวนมากเกินไปหรือเปล่า ที่สำคัญควรให้มีที่มาจากรัฐสภาหรือประชาชน แทนที่จะให้มาจากคณะบุคคล และมาจากระบบศาลอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือไม่ ที่สำคัญ เราควรต้องคิดแล้วว่าการให้องค์กรอิสระซึ่งมีเพียงไม่กี่คน อย่างเช่นกกต.ปปช.หรือแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่ได้มีที่มาจากหรือยึดโยงกับประชาชนเลย แต่มีอำนาจล้นฟ้าถึงขนาดสั่งถอดถอนนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายบริหารประธานรัฐสภาซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ หรือถึงขนาดกลายเป็นประเทศเดียวในโลกที่ให้ศาลมีอำนาจสั่งล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ โดยที่ผู้มีอำนาจในระบบศาลและองค์กรอิสระแทบไม่ถูกแตะต้องเลยนั้นเหมาะสมหรือไม่ ควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วหรือยัง หรือว่าจะทำไปพร้อมๆกัน ระหว่างการลดจำนวนองค์กรอิสระลง และให้มีที่มาโดยการยึดโยงกับประชาชน ในขณะที่จำกัดบทบาท ของระบบศาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ รวมทั้งบทบาทในเรื่องที่มาและองค์ประกอบขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญลงไปหรือไม่ ควรเพิ่มบทบาทของวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร หรือรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในการตรวจสอบถอดถอนมากขึ้นหรือไม่ ไม่เฉพาะแต่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเท่านั้น หากแต่ผู้พิพากษาตุลาการก็ควรจะถูกตรวจสอบถอดถอนหรือได้รับความเห็นชอบโดยรัฐสภาด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าสามรัฐสามระบบในตอนที่สองก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ